ปิดทองขอพรหลวงพ่อพุทธโส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดพังม่วงครับ
ภิต เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประ
ครับ
อำเภอศรีประจันที่เมื่อเมื่อกี้เราไปวัดเถมพายมาถึงเนี่ยมองวัด
จำวัด พังม่วงกัน
ใช่ครับ
พังม่วง
ครับผม
เราจะพาเข้าไปกราบพระประธานในโบสถ์ครับ
ครับ
คือหลวงพ่อพุทธโสภิตครับ
ครับ
อ่าเชิญครับ
เดี๋ยวตามเรามานะครับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในตอนนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับก็จะมี ธูปเทียนนะฮะให้ทุกท่าน
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
ที่จะเข้าไปได้มาบูชานะครับ แล้วก็มีน้ำผีด้วยนะน้ำผีเวลาเรา
เสริมดวงชะตา
เวลาเราเอ่อหยอด
แก้ปีชง
เหรียญเข้าไปนะฮะก็จะเป็น
เป็นการสะเดาะเคราะห์
อนุโมทนาสาธุนะฮะอาจารย์
ใช่ ใช่
ตอนนี้ดีเจวินัยมากับอาจารย์ปัญญาแย้มดีเลิศนะฮะ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
คนเหนือดวงนะฮะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงจะรู้จักกันดีนะครับ
เสริมดวงชะตา แก้ปีชง
ตามพวกเรามานะฮะเราจะไปไหว้พระประธานในโบสถ์กันนะครับ
ซื้อแรงศพ ให้แก่ผู้ยากไร้
เราอ่า เชิญอาจารย์ก่อนเลยครับ อ่าครับ นี่คืออาจารย์ปัญญาแย้มดีเลิศนะครับ
ขอ
อ่าโอเค
เชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
ตอนนี้ไม่รู้ใครสูงใครเนี่ย
เสริมดวงชะตา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์
ขอเชิญทำบุญสะเดาะ
โบสถ์สวยงามมากเลยนะท่าน
ใช่เพราะ
เคราะห์ต่อ
ผู้ชม
ใช่เพราะว่าข้างในจะมีหลวงพ่อวรโสภิตแล้วก็
อายุ เสริมดวง
ครับ
พระโสธรหลวงหลวงปู่
หลวงปู่สด
แก้ปีชง
สด จันทสโลหลวงพ่อวัดปากน้ำครับ
ให้แก่ผู้ยากไร้
อ่าขออนุญาตหน่อยขออนุญาตหน่อยนะครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
เชิญ
อันนี้เป็นหลวงพ่อ
มาทุกท่านมาไหว้
หลวงพ่อพุทธโสภิตพระประธานที่นี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์ปัญญาเล่านะครับว่า
ก็
เป็นยังไงบ้าง
แนะนำนะครับทีมงานพี่วินัยแล้วก็ที่ดูไลฟ์สดนี้คือด้านหน้าที่เห็นคือเป็นหลวงพ่อพุทธโสภิตนะครับองค์แรกแล้วก็แม่ดับมาแล้วก็หลวงปู่สดวัดปากน้ำสดจันทโสหรือหลวงพ่อวัดหลวงปู่วัดปากน้ำครับ
อ่า เราจะพาทุกท่านมากราบขอพรนมัสการท่านนะครับ
พอ
แล้วก็มีน้องน้องเดือนนะฮะน้องเดือนศิลปินของเรานะฮะ
สวัสดีค่ะ
น้องเดือนสิริพรนะครับเจ้าของผลงานเพลงสิริพรขอพรนะครับของค่าย
ขอบคุณค่ะที่ลูก
Star Kid Record New นะครับ ของท่านอาจารย์ต้อมณัฐพรนะครับที่อยู่ด้านหลังวันนี้เรามาเป็นทีมงานเลยนะฮะเรามาเป็นทีมงานแล้วก็อาจารย์ปัญญาแย้มดีเลิศ
ก็เป็นคนพื้นที่ถือโอกาสแนะนำมา Amazing สุพรรณบุรีคือวัดเทมพายก็มาวัดของม่วงนะตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับแล้วก็สายมูถ้าหมั่นทำทานรักษาเจริญภาวนาที่ผมพยายามไว้ บุญส่วนหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนหนึ่งเทวดาที่รักษาองค์พระส่วนหนึ่งแล้วจะสำเร็จได้ครับอันนี้สักการะได้นะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะนมัสการ จะ
หลวงพ่อพุทธโสภิต
หลวงพ่อพุทธโสภิต
แล้วหลวงปู่สดหลวงปู่สด
ตอนนี้ก็มีบรรดาสาธุชนผู้ใจบุญนะฮะก็เดินเข้าไป กราบนมัสการนะครับ นะวันนี้เราก็พาทุกท่านมากราบอาจารย์เชิญอาจารย์ก่อนครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำพวกเรา เรื่องเรื่อง อ่ะเดี๋ยวเราจะสวดมนต์กันก่อนนะ อาจารย์นั่งสะดวกไหม นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธโสภิตะเตเชนะ โหตุเมสัพพมังคลังพุทธโสภิตะเตเชนะ โหตุเมสัพพมังคลังพุทธโสภิตะเตเชนะโหตุเมสัพพมังคลัง ครับหลังจากที่เราได้กล่าวนมัสการ หลวงพ่อแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปที่มุมอื่นที่นี่โดดเด่นเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ
ท้าวเวสสุวรรณนะก็ล่าสุดนี้เป็น ปู่อนันตนาคราชครับพญานาค
ที่อยู่ทางด้าน
เก้าเศียรด้านหน้าครับ
ด้านหน้าวัดนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปมูคือท้าวเวสสุวรรณหนึ่งในท้าวทั้งสี่ครับที่ปกครองยักษ์เดินทิศเหนือครับท่านเมตตาและท่านเป็นพระโสดาบันบุคคลนะครับครับ
เดี๋ยวเราไป ไปกราบเท้าเวสสุวรรณ
ครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกับปู่อนันตนาคราช
นะครับเดี๋ยว ทุกท่าน ตามเรามานะครับ
ครับ
ทุกคนทุกคนนะครับนั้นก็นิยมไปกราบไหว้สักการะบูชาเพราะวันนี้
อาจารย์ดีๆนะ วันนี้เรามีอาจารย์มี
คือ ได้ติดตามไปญาติโยมเยอะ
เอ่อน้อง น้องเดือนสิริพรนะ
บางวัน เกิดมากในวันนี้
อ่า ถ้าใครอยากดังอยากปังอยากมีชื่อเสียงโด่งดังก็ต้องมาที่สุพรรณครับเพราะว่าสุพรรณเขามีมีว่าแหล่งป่าศิลปินครับภาษาถิ่นชนฟัง
วันอาทิตย์ ฉะนั้น เชิญเชิญเชิญขอโยมทุกคนคือท่านของความดีไม่มีทุกอย่างที่เป็นวัตถุมงคล
ดังเกิดที่สุพรรณนักร้องดังเกิดที่สุพรรณเยอะนะครับ
พอมารับที่โลใครที่มาเรียก
พุ่มพวงดวงจันทร์ก็คนสุพรรณ
ตรงด้านนู้นเป็นน้ำมันตะเกียงนะฮะไม่ใช่ลิโพนะฮะ เดี๋ยวจะเผลอไปดื่มด้วย
อ่าพี่พี่จะขั้นโฆษณาสิ
แม่ไปอุโบสถหรือทำเนี่ยฟังมาฟังมาเนี่ยพระบาทพระติดต่อ
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามมานะตามมาหนึ่ง
เนี่ย เกิดอะไรช่วยกันก็
โอเค
โอเคแล้วก็เดินทางต่อนะฮะท่านผู้ชม
ช่วยกัน ประดับตกแต่งในพวกพระป่านี้
ช่วยทำบุญสะเดาะเคราะห์
ให้เกิดสว่าง
ขอบคุณน้องดรีมด้วยนะฮะเอ่อเป็น
ให้สวยงามนะครับ
เสริมดวงชะตา
ตากล้องให้กับเรานะฮะ
อืม
แก้ปี
ดี
ถ่ายได้ดีมาก
ชง ซื้อโลงศพ
มือนิ่งมากเลย
ให้แก่ผู้ยากไร้
อาจารย์มือนิ่งมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
และใครที่จะเจอความเบอร์เปิดดวงจะถือกับหลวงพ่อพระมหาโมกิโตให้คุณโยมนั้นรับบัตร
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์
ต่อไปเราจะไปจุดไหนดีฮะที่คนมุงมุง
คิวรับพระก่อน รับ
เสริม
เยอะๆ
อ่าท้าวเวสสุวรรณครับท้าวเวสสุวรรณ
บัตรคิวในแผงลอตเตอรี่
ท่านท้าวเวสสุวรรณ
ในของทาง
อ่า
นะ
วัด
ที่นี่เขาจะมามาฟังเรื่องการขอหวยมาขอพร
ติดต่อขอรับบัตรคิวได้เลย แต่มีข้อแม้อยู่ว่าให้คุณโยมนั้นกราบไหว้สักการะ
ท้าวเวสสุวรรณครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในของวัดของม่วงให้ครบจบให้ถ้วนก่อนก่อนที่
อ่าตรงตรงนี้เลย
อันนี้
จะไปส่วนตนด้านนู้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
และก็
ใครที่อยากฟังนะฮะก็เชิญมาได้นะฮะที่
การกราบไหว้สักการะ
องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของวัดพระม่วงอีกหนึ่งที่นะครับองค์พระปู่อนันตนาคราช องค์พญานาคาเนี่ยที่วัดวาอารามต่างๆนั้น
เวสสุวรรณกัน
ได้สร้างเป็นรูปเคารพเพื่อให้คุณโยมนั้นมองเห็นถึงความจงรักภักดีมองเห็นถึงความ
เยอะมากเลยนะวันนี้ นะครับ
เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ที่พญานาคทั้งหลายนั้นมีความเคารพต่อพระศาสนาตามประวัติ ที่เราเล่าสืบต่อกันมาองค์พญานาคานี้มีฤทธาอำนาจองค์พญานาคานี้มีทรัพย์สมบัติมาก องค์พญานาคานี้เป็นผู้ซื่อสัตย์ต่อพระศาสนา
นี่คือเอ่อ องค์ปู่
ตามประวัติจารึก
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
เขานิยมการกราบไหว้องค์พญานาค
สายมู ขอพรตรงนี้และต่อไปก็จะเป็นโคนตัดนะครับ
ก็เพื่อเหตุผลนี้เนี่ยพญานาคเป็นสัตว์ที่
ก็สาธุชนกำลังมาเนี่ยหลั่งไหลมามากราบสักการะ
ดุร้ายก็จริงแต่มีความอ่อนโยนมีคุณธรรมเพราะรักพระศาสนารักพระพุทธศาสนา
ท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านเป็นยักษ์ของกองเทพเหนือ นะครับเป็นพระโสดาบันบุคคลด้วย
รักทางธรรมคำสอนของพระพุทธองค์
แล้วก็จะมีฤทธานุภาพครับ
องค์พญานาคานี้เป็นผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติในเมืองบาดาลเฝ้าทรัพย์สมบัติในน้ำในที่มีทรัพย์มูลค่ามาก
เดี๋ยวเราจะไปกราบท่านกันนะฮะ เชิญครับอาจารย์
มีทรัพย์ใต้ดินอีกต่างหาก คนก็นิยมกราบไหว้ในขอพรขอให้ท่านแบ่งทรัพย์สมบัติให้กับเรา องค์พญานาคานั้น
ตอนนี้เราเอ่อพา
ไหนๆก็เล่าแล้วเขาบอกว่าองค์พญานาคานั้นมีหลายตระกูลด้วยกัน
ท่านผู้ชมมากราบ บูชาท่าน ท้าวเวสสุวรรณนะฮะเดี๋ยวเรามาทางด้านนี้เลยฮะ
ใครที่เป็นสายญาณบารมีองค์พญานาค ก็คงพอมองทราบอยู่
อ่าที่
ว่าพญานาคของวัดพระม่วงคือองค์อะไร
ที่วินัยอธิษฐานเชิญทีมงานเลยเนี่ย
ก็คือองค์อนันตนาคราชก็เพราะพญานาคนั้นมีทั้งหมดสี่
ปู่เวสสุวรรณคำกล่าวนะครับเนี่ย หน้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตระกูล เนี่ยสี่ตระกูลใหญ่ๆ ตระกูลที่ เกิดจากเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ท้องฟ้าเกิดมาเองโดยเนรมิตโดยฤทธาอำนาจ
กาโมระเพปุตังธนกาโมระเพธนังอธิ
ก็เรียกว่าโอปปาติกะเนี่ยมีตระกูล
ยายายา โสภควายะพราคานังท้าวเวสสุวรรณโน
เผ่าพันธุ์นั้นเป็นสีทองเนี่ยตระกูลอันทชะเนี่ยตระกูลที่เกิดจากไข่
ท้าวเวสสุวรรณโนจัตุมหาราชิกา
เนี่ยก็จะมีตระกูลเป็นสีเขียวเนี่ยพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ย
ยักขปันตา โต
ตระกูลของอันทชะเนี่ยที่เกิดมาจากฟองไข่ ตระกูลชราพุทธะเนี่ยที่เกิดมาจากในครรภ์
ก็มีเลขนะครับมีเลขด้านนี้อ่าพี่วินัยเชิญครับพี่ครับเนี่ยเซียมซีใหญ่เบิ่มเลย
ต้องตั้งท้องในครรภ์ก่อนแปดเดือนเก้าเดือนสิบกว่าเดือน
โอ้โห
เนี่ย
แล้วจะเขย่ายังไงเนี่ยอันนี้เป็น
เกิดขึ้นมา
ซี เอ็มซี นะฮะใหญ่มาก
ตระกูลนิชลาพุทธะก็จะ
อ่าใช้มือใช้มือก็ได้อ่าเกียร์เกียร์เกียร์
รูปแบบร่างกายเป็นสีรุ้งอย่างที่ทางวัดได้ปั้นให้คุณโยมเห็นเป็นสีประกายสีประกายนะ
เราจะเคลียร์นะฮะว่า เลขจะเหมือนกับเอ่อเมื่อเช้าไหม อ่าตัวแรกออกมาแล้ว นั่นแหละ
ตระกูลของชราพุทธะก็มีฤทธิ์มากพอสมควร
นี่ นี่ครับ
และอีกตระกูลหนึ่งก็ตระกูลสังเสทชะ
อ่า นี่เลขอะไรเอ่ยเลข เลขหกนะฮะ
ใครที่ชอบสวดมนต์เนี่ยจะรู้โอปปาติกา
โอเค อ่ะตัวที่สอง สามตัวนะเอาสามตัวนะ
อันทชะชราพุทธสังเสทชะก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยถ้าใครท่องอยู่เป็นประจำตระกูลสังเสทชะก็เป็นตระกูล
อ่ะตัวที่สองโอ้โหสวยมากเลย
ของพญานาคสีดำที่เกิด
ตัวที่หกอ่ะอันนี้เป็น
เก้าครับเลขเก้าเลขมหามงคลครับเก้าเป็นความสมปรารถนาเก้าเป็นความสำเร็จครับ
จาก สิ่งสกปรกทั้งหลายที่เกิดจากฝนตก เนี่ยวัดพระโม
ก็ใครเห็นคลิป
อีกตัว
ของเรา
นี้แล้วขอให้
หนึ่งนะฮะ
สร้าง
ปัง
ทั้งหมดสี่ตระกูล
อีกตัวหนึ่งนะฮะขอสามตัวนะฮะขอสามตัว
ให้คุณโยมได้มองเห็นในตระกู ใหญ่ก็คือตระกูลขององค์พ่อปู่อนันตนาคราชพญานาคาหนึ่งในนาคาธิบดีที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดในทางวัดได้
อ่า โอ้โหสวยมากเลย สวยมากเลย
ก็ดูเอานะครับ
สร้างไว้ให้คุณโยม
ถ้าใคร
แล้วแล้ว
ได้
มีบุญ
แต่ดวงนะฮะ
สักการะบูชา
แล้วแต่ดวงจังหวะของเราล็อกบุญเรา
นะครับใครที่จะเจอความบุญให้รับบัตรคิวที่แผงลอตเตอรี่นะครับ
ก็ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ขอให้ปัง รวยยิ่งขึ้นแล้วก็รวยด้วยความดีด้วยครับ
โดยประชาสัมพันธ์บุญ ก็จะทำเรื่องต่อไป
ก็มาขอพรนะอาจจะสมปรารถนามากขึ้นถ้าเกิดเราไม่ได้หวยแล้วได้ได้เรื่องอื่นท่านก็ส่งเคราะห์ได้เลยครับเพราะว่าท่านท้าวเวสสุวรรณท่านมีบุญมากเราก็ต้องอยากมีบุญมากเหมือนท่านเราก็ต้องหมั่นทำทานรักษาศีลครับอย่างที่เราเคยย้ำไว้ครับอย่าลืมสวดมนต์อย่าลืมนั่งสมาธิและรักษาศีลห้านะครับโดยเฉพาะ
นะครับ
ช่วงช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปปู่อนันตนาคราชกันต่อนะครับ
ครับ ตัวนี้นอกจากเอ่อพระปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะฮะก็จะมีเอ่อด้านหน้านะฮะที่กำลังทำอยู่นะครับก็คือ เอ่อ
ปู่อนันตนาคราช
ปู่อนันตนาคราชเดี๋ยวพาไปนะฮะ
ครับผมพญานาคเก้าเศียรแล้วก็มีสีตระกูลล้อมรอบนะครับ
เอ่อ
ค่าตัวแพงเลยกินค่าตัว
บูชา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือ
วัดพังม่วงทีนี้
เอ่อ วัดพังม่วงนะฮะซึ่ง
ทีนี้จุด จุดอยู่ตรงไหนนะครับนี่ตรงที่พญานาคคือปู่
พระอนันตนาคราช
ปู่อนันตนาคราชครับและก็มี
เมื่อกี้ที่เราไปเอ่อดูไปนมัสการท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณมาแล้วก็เอ่อ หลวงพ่อดำ ใช่ไหม หลวงพ่อ ที่อยู่ในโบสถ์นะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะมา
พุทธพระพุทธโสภิตอยู่ในโบสถ์
หาพระพุทธโสภิตนะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็อีกจุดหนึ่งนะฮะที่กำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะฮะถ้าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยงามมากใช่ไหมน้องเดือน
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องเดือนมากี่คนจ๊ะ
มากันสี่คนค่ะ
สี่คนนะมี
พ่อ แม่ พี่ แล้วก็หนู
และก็หนูนะฮะสี่คนนะแล้วก็ วันนี้ ขอบคุณ น้องดีมน้องดีมเป็นน้องหรือว่าเป็นพี่ครับ
เป็นพี่
อ๋อเป็นพี่นะครับเป็น ตากล้องนะฮะที่ถ่ายทำให้กับเรานะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์ปัญญาแย้มดีเลิศน้องเดือนแล้วก็ผมดีเจวินัยจะพาท่านไป
สักการะ
สักการะ
ปู่อนันตนาคราชกับพญานาคทั้งสี่ตระกูลใหญ่เนี่ยครับผม
ครับเชิญได้เลยครับ
หนึ่งสอง
วันนี้ มาอาจารย์ปัญญานะฮะเป็นอดีตนักวิ่งทีมชาตินะครับ
สาม
วันนี้ท่าน
หนึ่งสองสาม
ท่านวิ่งไว้เยอะ
สามสี่ห้า
นะครับ อ่าเดี๋ยวเอ่อภาพจับอยู่ที่ด้านบนเลยครับ นะครับอันนี้จะเป็น
หนึ่งสอง
ท้าวอนันตนาคราชนะครับที่
เป็นนาคเก้าเศียรนะครับผม
ท่านเห็นอยู่ นาคเก้าเศียร
ครับผมด้านล่างนี่เป็นนาคทั้งสี่ตระกูล
นาคสี่ตระกูลนะฮะด้านล่าง
เอ่อ นาคสี่ตระกูลก็คือมีตระกูลใหญ่ก็คือตระกูลสีทองนะครับแล้วก็ตระกูลสี เอ่อสีรุ้งสีเขียวแล้วก็สีดำครับ
ครับ ครับมีสี่ตระกูลนะฮะที่ล้อมรอบอยู่นะฮะที่เห็นอยู่
เนี่ยที่เห็นเนี่ย มีตระกูล ครับผม ก็สายมูสายนาคก็ที่มีความเชื่อถือพญานาคเข้ามาที่นี่ได้ เรานับถือพระรัตนตรัยนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ พญานาคเนี่ยเป็นผู้ดูแลพระพุทธศาสนา แล้วก็บางท่านอาจจะนับถือปู่ศรีสุโธนาคราชแม่ย่าสุธมา
ครับ
ปู่สัตตนาคราชปู่สุนาคราชคืออันนี้คือปู่อนันตนาคราชคือนาคเก้าเศียรนะครับ
ครับ
ก็ขอพรกันได้ครับ แต่เราต้องมีบุญด้วยเป็นพื้นฐาน ถึงจะสำเร็จได้ง่ายนะครับ ทานศีลภาวนาจะทำให้ปังใครมาที่นี่แล้วขอให้รวยปังร่ำรวยทุกคนเข้าถึงธรรมมีความสุขร่มเย็นเป็นสุขนะครับ พูดบวกพลังบวกมีพลังแห่งความเชื่อถือศรัทธาตั้งมั่นต้องสำเร็จแน่นอนครับขอให้ท่านมีความสุขและครอบครัวยิ่งขึ้นครับ
เดี๋ยวเราจะไปกราบนมัสการท่านกันนะอ่าเชิญน้องน้องเดือน
ใช่
อ่าน้องเดือนมานี่เลยครับ สมมุติว่า
อ่าคำกล่าวคำกล่าว
เดี๋ยวเราขอยืนนะครับเพราะเราเห็นไม่ชัด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นปักเขียวมีเมเมตังเมตังสัพพะปริมา ปะปริมาณังปะปะเตเมเมตังเมตัง ก็เป็นคำกล่าวที่คือมนสการพญานาคที่ติดตระกูลนั่นเอง แล้วก็ยังไม่ได้จะเอาภาษาไทยเนาะอธิษฐานสักการะท่านหลวงปู่นันตนาคราชกันแล้วก็ความสำเร็จแก่ท่านนะครับ
อ่านมัสการนะครับ ให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะฮะแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีสุขภาพแข็งแรงการเงินการงานปังปังปังตลอดเวลานะครับอ่ะน้องเดือน อวยพรให้กับทุกท่านที่ชมอยู่ในตอนนี้
หนูก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะที่ ดูวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอให้พบแต่ความสำเร็จและก็ร่ำรวยค่ะ
ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรานะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ